หลังข้างหน้าส่งดึงๆครับ ดึงแฮงอยู่ดีครับปลาหยังเนาะ พุ่นข้างหน้าดิ้นอยู่พุ่นครับพุ่นน่ะ ปลาตองอีกแล้วครับ ปลาตองธรรมดาครับ โอ้มีแต่ตรงงามเลยครับปลาตองแม่ หลังนี้ส่งดินดินครับ ปลาหยังล่ะครับสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับ มายามเบ็ดเล่าคือเก่าแล้วครับเช้านี้ มาไม้ไก่ครับเช้านี้ พี่ละครับรอหวยรอเปล่าพี่ แล้วเขาแล้วน้ำแล้วมีเวลาได้ออกไกลครับบานนี้ ไปครับ หลังข้างหน้าส่งดึงๆครับ ดึงแห้งอยู่ดีครับนี่ปลาหยังเนาะ ปลาตองครับนี่ ปลาตองธรรมดาบ้านเฮาครับนี่ตัวงามอยู่ครับ เรียบร้อยครับ ข้างหน้าก็ดึงๆครับต่อกันนี่ โอ้หลังพุ่นก็ดึงครับ หลังนี่บ่อยู่ครับนี่ เบื้องหลังนี่อีกครับ โอ้ดึงเบิดต่อกันเลยครับพุ่นน่ะ ข้างหน้าต่อไปอีกก็ดึงครับพุ่นน่ะ หลังนี้อยู่บ่ครับนี่ โอ้ยดึงลงเลิกจ้ะครับนี่ อยู่ใส่ระเบียดบาด โอ้ พุ่นครับ เห็นโตอยู่ขาวๆ อยู่พุ่นครับ โอ้ย ดึงลงเลิกแท้นี่ ใส่ละเอียน โอ้ย ปลาตาต่ำครับนี่ ปลาหยังเนาะครับเนี่ย ปลาหยังล่ะครับนี่ ปลาตองครับ โอ้ ตัวใหญ่ครับ ปลาตองธรรมดาบ้านเฮา โอ้ ตัวใหญ่สิครับนี่ โอ้ย ของเกี่ยวเจ้าวะ เกี่ยวคักเกี่ยวแน่แท้ อ้าว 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 โอ้ย เกือบหลุดครับ เกือบหลุดมือ ครับ พุ่นข้างหน้าดิ้นอยู่พุ่นครับ พุ่นน่ะ ปลาหยังเนาะครับ โอ้ ปลาตองอีกแล้วครับ ปลาตองธรรมดาครับ โอ้ มีแต่ตัวงามเด้อครับ ปลาตองแม่ ตัวใหญ่ครับเช้านี้ เรียบร้อยครับ หลังนี้ทรงดิ้นๆ ครับ ปลาหยังล่ะครับ ปลาตาต่ำครับ ยามมาใกล้เบิดแล้วครับ บ่ค่อยถืกครับเช้านี้ เรียบร้อยครับ ใกล้เบิดแล้วครับ ยังอยู่สองสามหลัง หลังสุดท้ายครับนี่ หล่อนครับ ไปครับ สรุปผลงานครับ เอามาสรุปผลงานปลาเบ็ดครับนี่ ก็ได้มาห้าแต้มเช้านี้ ติดบ่ดีบ่หมานครับเช้านี้ แต่เก่าหมายไกลบ้านนี่ โอ้ย คักแต่ดีครับ มารอบนี้ โอ้ย บ่เป็น ติดบ่ดีครับ เอากะสิลงให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับ หมานบ่หมานก็ได้ เพิ่นสิว่า หายามใดก็คือจั่งหมานแท้ เพิ่นสิว่าเนาะครับ ก็มาซุมื้อครับ บ่ได้มื้อได้มื้อบ่ได้คือเก่าล่ะครับ หาอยู่หากินจั่งซี้ล่ะครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อครับ ซอยเบิ่งซอยลุ้นซอยเชียร์นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพุ้นล่ะครับ อยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านครับ สวัสดีครับ